กลับมาใหม่พร้อมกับการเคลียร์พื้นที่เรียบร้อย อุ๊ยกำลังเจอคนจมน้ำ
จมน้ำเลยว่าอยู่
<laughs> วายวายวายเออ แต่ไม่ ถ้าไม่ ถ้า ถ้าเกิดเข้ามาแล้วมันจะไม่แบบจมน้ำตายเหรอ
ไม่รู้นะเธอก็รอดูดิ
มันไม่ หรือว่าจะไม่ตาย
ก็ไม่ดูอ่ะเขาจะไปไหน เออ
มาเร็วมาเร็วเราไปสำรวจกันก่อน เรามีเวลาจำกัดก่อนที่พื้นที่จะไม่พอ อุ๊ยหิ่งห้อย
เอาเราหิ่งห้อย หิ่ง
เอาเอากินทำไม เออ กินก่อนก็ได้ถ้าหิว อุ๊ยเสียง Free Fire
คุณไปเถอะ
เสียง Free Fire ปิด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 
เก็บเก็บดิ
อะไรเก็บอะไร
เก็บมาเนี่ย
ทำไมต้องกระซิบ ไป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 
เอาเก็บ เก็บ
<laughs> เก็บอะไร
เก็บหิ่งห้อย
เอา เอา
ก็กลัวจริง
เฮ้อเสร็จโจร
ก็แบ่งแบ่งกัน ไปไปไป
การแข่งมีการแบ่งด้วยเหรอ ได้แหละบอใบไม้กับขอไข่ ว่า อุ๊ย ทานทานทาน
จมน้ำ
ทานทาน เราจะสำรวจยังไงดีมันดูแบบ ไม่รู้จะเริ่มจาก
เทปมัน มันอยู่ไม่ได้ จบตรงเนี้ย มันอยู่ไม่ได้
อ่า ก็ใช่ เออ ไปสร้างบนนั้นไง เห็นหินลอยได้ไหม ถ้าบ้านเราตั้งอยู่ตรงนั้นมันเด่นมากเลยนะ คือหลงทางยังไงก็
เทปแล้วเราจะขึ้นไปยังไง
ก็ ก็ต่อบันไดไง
มันจะงามหรอ
แต่ว่ามัน
เทปกว่า
ยากเกินเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน ปะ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 
เออจริง
แต่เกาะนั้นก็ดูเท่นะ เรามาจากเกาะไหนอะตอนแรก
ไม่รู้เที่ยวยังไง ช่วยไหม
ช่วยทำไม
เดี๋ยวผัก
อ๋อ ผักได้ด้วยเหรอ
<laughs> ผักฟรีเลย
โอ้โห จิตใจ รู้สึกเหมือนเรา เอาเอากดกด
จะไปเกาะไหน ช้า
จะยินว่ายน้ำไม่เป็น
ก็กดวิ่งแล้วก็ว่ายแล้วก็เดินไปเรื่อยๆไง
คือเทมอยากหัว หัวลอยน้ำไงก็เลยมันเลยช้าไงเออ
เอา
เหมือนเรามาตอนที่เดิมป่ะ มาที่เดิมอะ
ใช่ เราจะมา อ่า
น่าจะหาที่สร้างไม่ได้นะ ถ้าเกิดเราแบบได้เนี่ย อ่ะต่อไปคือเราจะภาพตัดเหมือนคลิปที่แล้ว อี พี ที่สามนะ
อืม แล้วเราจะสร้างตรงไหนล่ะสรุป
เราต้องตัดไปก่อน ไปเจอที่ที่ดีๆก่อน แต่ถ้าเกิดเจอที่ที่ อุ๊ย มันน่าสร้างเราก็ค่อยแบบ ให้เขาดู แล้วก็ถ่ายตอนสำรวจ แล้วก็สร้างเลย
ก็ได้มั้ง
โอเค งั้นเราต้องตัดอีกรอบ ไม่งั้นจะภาพตัดเหมือนคลิปที่แล้ว แปดนาทีนั่นน่ะ
คือสรุปคือเขาจะแบบรู้สึกเหมือนเป็นความฝัน
มันภาพตัดไปมา
ใช่ เขาจะไม่เวียนหัวหรอกมั้ง
โอเค เจอกันตอนที่
เฮ้ยชูการเคน
เจอกันตอนที่เจอสถานที่ที่สวยนะ
เจอแล้ว
ในที่สุดตอนแรกวนไปวนมาหาไปหามาไปจุดเกิดเฉยเลย ตอนนี้เราเจอสถานที่ที่ใช่แล้ว
จุดเกิดอะไรไม่ใช่จุดเกิดค่ะ
อ้าว แล้ว แล้วเราไปวนตรงไหนนะ
วนตรงเกาะที่หนี skeleton ของ อี พี ที่แล้วมา
อ่า อุ๊ย ฟักทอง ฟักทอง ในที่สุดเราเจอสถานที่ที่ใช่แล้ว
นี่โล่งจริงๆ
ว้าว
เทมมันกำลังจะข้ามปะ
อ้าว งั้น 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 สร้างบ้านเลยไหม อุ๊ย จะกินหมูดิบ
ไม่ได้ดิเทม ไม่มีการวางแผนอะไรเลยเหรอ
ก็ ก็เจอสถานที่ที่สวยแล้วเราก็สร้างเลยไง
มันก็ใช่ มันก็ได้แต่คือ
พี่ขุดหลุมเลยพี่ พี่ มันจะมืดแล้ว
พูดดี
แต่มันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ มันมืดอะ รู้สึกเราอยู่ในหลุมทุก อี พี เป็นตุ๊กตุ่น เฮ้ย อะไรอะ อะไรข้างหน้าเชน
อ๋อ รูนพอร์ทัลเออ
ไปดูไปดูแม่ อุ๊ย รอเช้าก่อนดีกว่า เราก็มีเตียงนี่ เราจะไปกลัวอะไรเออ
เออ นอนเลย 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 นอนบนนี้เลย
ไม่เข้าใจกลัวอะไร เอา
รอ รอแป๊บนึง
แต่พระอาทิตย์ตกสวยมาก เราต้องแคป อุ๊ย แล้วอะไรเนี่ย ข้างๆข้อความเต็มเลย เร็วรีบหันไป อุ๊ย เดี๋ยวหาหา หามุมก่อน หามุม หามุม อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ อ่า แคป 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 อุ๊ย พระอาทิตย์ล่วงลงไปแล้ว อะไรเนี่ย ใครกดอะไรเนี่ย อุ๊ย นิสัยไม่ด
ขอโทษีก็ไม่รู้
อ่า ไม่เป็นไรเรา
นิสัยไม่ดี
ใช่ นิสัยไม่ดีมากๆ กำลังแคปปุ๊บ อ้าว ข้อความเด้ง อ้าว
ปาไปหลุดของบนนั้นในนั้นรูนพอร์ทัลกันไป
ฮึ ฮึ ไปกัน อุ๊ย
เทมพระอาทิตย์ตกแบบนี้ทุกวัน
รู้แต่ว่าแบบฟิลมันจะถ่ายได้นู่น
อืม เทมก็รู้ไว้
รู้ไว้ว่าอะไร
ว่าเราก็รู้สึกเหมือนกัน
รู้สึกอะไร
เคยรู้สึกเหมือนเทม
รู้สึก อุ๊ย เกือบแล้ว จะเล่นอุ๊ย
นี่ไงกอง
อุ๊ยอุ๊ยอะ
เทมจะเอาอะไรในนี้ปะ
เกือบตก เกือบตกลาวาเอาไฟแช็กเอาไฟแช็ก
เอาเศษเหล็กก็ได้ ไม่มีไฟแช็กมี
เอา
เนี่ย โอ๊ย
<laughs> ตอนแรกกด
เนี่ยดู
ตอนแรกเกือบตกลาวาเหมือนกัน ไม่ต้องห่วง ดีนะไม่ตาย ว้าว คนอย่างเราเนี่ย คิดว่าจะเอาอะไรอะให้เลือก
อืม เทมน่าจะเอาเหล็กไม่ก็เกาะปะ
อืม
หรือแอปเปิลทอง
อืม เอา หมวกทองก็น่าจะพังง่าย ขวานเลยละกันระดับเรา
เอาแอปเปิลทองกับเหล็กไปแล้วกัน
อะไรอะโยนของทิ้งเฉยเลย
เอ้า
แล้วมันมีของแค่นี้เหรอ
ไม่มันก็มีในกล่องอีกไง
โอ้โห ในกล่องมีกี่กล่อง
อันเดียวกล่องเนี้ยกล่องเดียว
อ๋อ โอเค โอเค
เราจะเอาทุกอย่าง
ได้ ไปดีกว่า
เหล็กกับหมวกก็ดี
โอ๊ะ ต้องสร้างบ้านแล้ว มา อุ๊ย ดอกไม้เต็มเลย สร้างตรงนี้แหละ อู้ วิวสวยมาก
ตรงไหน ตรงนี้ ตรงไหนพี
ตรง่นี้แหละ บ้านของเรา
นี่ไหน เทมอยู่ไหน
หันหัน
โอ้ย
เนี่ย
โอ้ย
แล้วข้างๆนี้ก็คือ อู้ เป็น มันเรียกว่าอะไร ซากโบราณคดีเอา
เออประตูนรก
ตรงนี้น่า น่าจะดีอยู่นะแบบ
แบ่งเขตดิ
ฉันไปสร้างฝั่งนู้นไปสร้างฝั่งนี้
ทำไมเราก็อยากอยู่ฝั่งนี้
เอ้า
เราจะอยู่ตรงนี้ ได้ไหม
ไม่ข้ามไปดูอีกฝั่งก่อน อาจจะเจออะไรดีๆกว่านี้ก็ได้ อยู่ตรงนี้มันไม่ดีนะ เธอจะอยู่ที่เดิมไม่ได้
ใช่ไหมมันอยู่ที่เดิมใช่ไหม
แต่ตรงนั้นมันมีสวนดอกไม้ด้วยอะสวยจังเลย ไม่แน่เปิด เอ้ย แบบเดินเดินไปตรงนี้อาจจะเจอแบบ เออ
ระวังหลงนะระวังเตียงไว้
พี่พี่พี่อย่าขู่ผม ผมกลัว
ก็แค่บอกเตือน
อ่าเป็นคำเตือน อุ๊ย หมู่บ้าน โอ้ ว้าว
เงียบดิ
ขอโทษ
อุ้ยหมู่บ้านดี
อุ๊ย หมู่บ้าน อุ๊ย อุ๊ย ตกหลุม
ทำเลดี
ว้าว ตอนแรกไม่เอา ถ้าทิมไม่เดินมาก็ไม่มีใครรู้แล้วเนี่ย
อืม
เลิศมาก เลิศมาก เอาตัวเต็ม เยี่ยมเลย
เออ แต่มันมีแค่นี้อะหมู่บ้าน
ไม่รู้แหละแต่เอาสวนผัก
มีแค่นี้
แต่ว่าตัวเต็มทำยังไงดี
โอ้ ก็นี่ไงเลยให้หาบ้านเนี่ย
อันนี้ไม่เอา โอ๊ย แต่อันนี้เอาไว้ฟาร์มได้อยู่อืม
อุ้ยกล่องกล่องกล่อง
ไม่เอาอันนี้
อุ้ยใช้มือถือใช้ได้
อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ เอาอะไรดีอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน
เก็บอะไรดี อันนี้ไม่เอา
ค่อยมาเอาตอนแบบมีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่ง ตอนนี้โคตรแบบร่อนเล่เล่ร่อน
เก็บไปแล้วหนูทำไมมันหายไปไหน เออ ช่างมันแล้วกัน
เราจะยังไม่ขโมยแล้วกันขี้เกียจตัวเต็ม
ดูก็ไม่เป็น คือคนดูจะฟังเรารู้เรื่องไหม คนนึงพูดอีกอย่าง คนนึงพูดอีกอย่าง
เรื่องของคนดูแล้วกันเนาะ เขาคงฟังออก
ทำไมเป็นคนแบบนิสัยอย่างนี้
เราเชื่องั้น
มีแมวด้วยน่ารักมากเลย
ก็นิสัยอย่างนี้เลยเป็นคนอย่างนี้ไง
เนี่ยเราคุยคนละเรื่องจริงๆนะ
อุ้ยไหนแมว ไหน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 
สีเหมือนมังคุดเลย
โอเค เดี๋ยวเราจะไปจับปลามาเลี้ยง จับปลาแล้วก็เลี้ยงแมว
อ่า โอเค โอเค ตัวเต็มอ่ะ
แต่ค่อยขี้เกียจ
ทำไงดีเราจะทิ้งเรา อะไรวะน่าเสียงระฆังอย่างดัง
ตีราคาไง เก็บ เก็บไม่ได้หรอ เนี่ย นี่ไง ปัญหาใหญ่เพราะเราตัวเต็มเนี่ยพิม
ใช่ใช่ เราต้องหาที่อยู่ แต่ว่า เรา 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 เราจะแข่งสร้างบ้าน แต่ตอนนี้เราทำอะไรอยู่
ก็แป๊บดี
ทำอะไรไม่รู้ด้วย
เอาเอาก็กลับไปดีอะก็กลับไปดิ
เอ่อ เชนเอาเนื้อหมูไหมเนี่ยโยนให้เนี่ย
ไม่เป็นไร
เอาไปสิ
ไม่เอา
เนื้อหมูทั้งตัวเลยนั่นน่ะ
ไม่เอา
เก็บเก็บเก็บ
พิมก็เอาดิ
เอ๊ะ
เอา
อีกแล้ว ได้แค่แปดนาทีอีกแล้ว
จบจบจบเหอะไม่ต้องมีแบบ part ห้า part หกแล้วมั้ง
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเคลียร์อีกรอบแล้วเดี๋ยวอัดใหม่ อัดต่อเดี๋ยวอัดต่อ
ง่วงพิมพ์มือ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว แต่ว่าทำไมกลับมาอีกทีแล้วมันมืดตึ๊บเลย
มันเพิ่งเช้าไม่ใช่หรอ
ไม่มันมืดแล้วเชนเร็วเร็วเร็ว skeleton เอาเอาเอาเข้าบ้านเข้าบ้าน
ในบ้านมันมีเตียงกี่เตียง
หนึ่ง พี่
เฮ้ยเราเอาถุงไปใส่ของได้เทมนอนเลย
รีบนอนเลยนะ ไหนขอดูนี่ อ่าถุงกับแอปเปิลแต่ตัวเต็ม
ถุงอ่ะเห็นถุง
อ๋อ นี่เรามีถุง เออ ไว้ก่อน นอนก่อนแล้วกัน
มีเตียงฉันพี่เจอร์
แย่งเตียงกับวิลเลเจอร์เหรอ
นอนไม่ได้อ่ะมอนมันใกล้อะมันอยู่ใกล้อ่ะ
งั้นตัวใครตัวมันนะเทมนอนได้ เทมนอนเหรอ ฆ่าเลยฆ่าเลย เอ้ย ถ้าฆ่าแล้วตายล่ะ ระวังนะ
เราไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอก
เอาแล้วเราจะนอนยังไง
ก็หาวิธีอยู่นี่ไงใจเย็นดิ
โอเค เราจะไม่ลุกจากเตียงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะกลับมานอนไม่ได้ รอ โอ้ จะเที่ยงคืนแล้ว
อืม เพิ่งรู้
อืม อืม ถึงรู้ อืม ใช่ รู้สึกอยากลุกออกจากเตียง
ทำไม
มันน่าเบื่อ อุ้ย อุ้ย อะไรผ่านๆหน้าบ้านอะ เอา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 
อะไรมา
อุ้ยใครมา <laughs> ชี้
เฮ้ยทำไมมันกระเป๋าขอขอฝาก
เอา
ขอเอากระเป๋าใส่ก่อน
เทมโยนกระเป๋าไว้อยู่ ทำไมไม่รีบนอนล่ะ เดี๋ยวกระเป๋าเทมหาย
ก็มันมอนไม่ได้มอนมันอันนี้
เออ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  แล้วไม่มีเตียงเหรอ
มีแต่นอนไม่ได้
ไปฆ่าสิอยู่หน้าบ้านไม่ใช่เหรอ สเกลตันน่ะ
แล้วเราตายเราจะไปอยู่ไหน คิดค่ะคิด
เออ งั้น
อืมนอนไปแล้วไม่ต้องลุกห้ามลุก
อ่า อ่า
อืม
เอาเอาขวางทางเปิดกล่อง มา
ไหนในถุงมีอะไรบ้าง
เก็บแอปเปิ้ล มันมีไฟเต็มอยู่
อืมเอาไปทั้งถุงเลย ไปเถอะ
อยู่ อยู่ไหน
โยนให้เมื่อกี้
มันไม่ได้ตัวเต็ม มันจะไม่มีอยู่ในตัวได้ยังไง
เนี่ยก็โยนอะไรสักอย่างทิ้ง
อ๋อ นี่ไง ทำไมอยู่ตรงหน้าไม่ทักเล่า
ก็อยู่ตรงหน้าก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ไม่อยู่ตรงหน้าไง
โอเคโอเค เราจะเก็บอะไรดีนะ โอ้โห เต็มเลย อันนี้ ใช้กระเป๋าไม่เป็นอะ
กดแล้วก็กดเอาไปวางกดกดของที่จะอยากเอาออก แล้วเอาไปวางในช่องที่มันว่าง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค โอเค เก็บอะไรดี
โอ้ย creeper
เก็บของกระจุกกระจิก ที่มีน้อยนิด อันนี้เก็บมา เออ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อืม มีไม้ดาบไม้ นี่ทำไมเยอะแยะเนี่ยดาบไม้
ใครค้าปะ
ได้เวลาออกเดินทางสู่โลกกว้างอีกครั้ง เรายังไม่ได้สร้างบ้านเลย ใดๆคือหมู่บ้านนี้ก็ดู
อืม
อืม มีม้า มีหมู ถือว่าเป็นพันธมิตรของเราได้อยู่
อุ้ยมีแมววิเชียรมาศด้วย
โอเค สร้างบ้านกันที่ไหนดี
อาจะเอาที่ไหนอะไปแบ่งแยกดิ
หูหลุม
ไปเลย
เรามาจากทางนี้
อือฮึไงต่อ
ลองดูมุมจาก อุ๊ย เกือบแล้ว ตรงนั้นเรียบกว่า เอาตรงนี้ เอ้ย แต่ตรงนี้สร้างบ้านก็ดูแบบ เอ้ยขอโทษ
สวย
แบบ มันดูแบบ เป็นมุมของตัวเองแบบความส่วนตัวอย่างนี้
อืม
แต่ตรงนู้นก็จะเรียบ มันก็จะดีกว่า
เราจะแข่งสร้าง
ใช่ใครจะสร้างตรงไหน
ก็แบ่งเอาก็แบ่งดิ
แบ่ง ขอบล็อกหน่อย เช่นอยากสร้างตรงไหนที่อยากสร้างตรงนี้
อืมสร้างตรงนี้ก็ได้เนี่ยมาเอาบล็อก
เราไม่ต้องแบ่งแบบจริงจังก็ได้มั้ง อ่ะนี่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 ตรงนี้ตรงนี้ ตรงปากถ้ำนี้ก็คือส่วนรวมนะ ตรงแบบ ตรงเอียงเอียงอะ ตรงไปถึงฝั่งตรงที่ที่เราว่ายน้ำไปตรงนู้นอะ
อือฮึ
ตรงนี้ถึง ถึงถ้ำตรงนี้ ก็คือเป็นส่วนของส่วนรวมเราต้องห้ามสร้างอะไรบัง
อืม
โอเคนะ ถ้าจะสร้างก็คือต้องสร้างด้วยกัน เราไปเอาเตียงเรากันก่อนไม่เชนเตียงเตียงเราอยู่ไหนอะ
นู่น
นู่น ตรงนี้น่าจะไปได้แหละ แหลกมากเลยอะ
อืมเทมชาร์จแบตไปด้วยเลยไปด้วยไง
ตกใจหมดใครวิ่งผ่าน เอาค้าง
เอ๊ะ
แปลก
อ๋ออยู่ตรงนั้น
ๆ นึกว่าเอ๊ะหาไม่เจอ
ตามป้ายชื่อโลกมาแล้วกัน
ฟักทองเนี้ยไปปลูกได้ใช่ไหม มันกินได้ไหม
กินได้แต่ต้องทำเป็นพายฟักทองก่อน
อ๋อ
พายฟักทอง
พูดมาอีกรอบสิ
พายฟักทอง
อีกรอบอีกรอบ เอาชัดๆเอาชัด
พายพายฟักทอง
ๆอีกรอบ รอบสุดท้าย
พายฟักทอง
เกลียนอ่ะ
<laughs> ก็เห็นแบบไม่พูดหลายรอบไง
พายฟักทอง
ใช่พายฟักทอง
ถ้าไปเทมเทมจะพูดว่าไฟฟักทอง
<laughs> ก็เพิ่งพูดไปตอนแรก
<laughs> ทำไมตรงนี้รู้สึกว่ามุมตรงนี้มัน
อ่าเราจะสร้างตรงไหน
โอเคมาเริ่มสร้าง จินตนาการแป๊บสร้างด้วยหินดิ
แล้วเราต้องสร้างตรงไหนสร้างตรงนี้ได้ไหม
ใช่ สร้างตรงนี้แหละ
โอเคได้
อุ้ยอยากใกล้สวนดอกไม้ไม่เป็นไรเราทุบสวนดอกไม้ค้ำมาวางได้
วางเตียง
เอ้า
save ก่อน
กินหมูอีก
อ่าโอเคสร้างบ้านยังไงดี
อ๋อ อืมใช่ได้ ขโมยดอกไม้นะคะฟูอุ้ยตัวเต็มนี่หว่าช่างมันไปละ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 
ว้าย
สร้างดีกว่ามาแข่งสร้าง
ลงหลักปักฐานก่อน
แข่งสร้างแล้วทุกคนก็จะโหวตว่าของใครสวย
มันจะมีคนโหวตเหรอ
ไม่มีเราก็ตัดสินกันเองซะเลย
มันก็
ยืมโต๊ะคราฟได้ไหม วางไว้ให้หน่อยตรง
มันมีการยืมกันด้วยเหรอแข่งสร้างอะ
ไม่ก็แบบวางไว้ส่วนรวมให้หน่อย เออ วางไว้ตรงกลางนี่เลยมามามา เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงนี้เลย วางตรงนี้เลย
ตรงนี้ เห็นอกเห็นใจโลดิ
โอ้ยหินหิน เออ วางวางก็ได้เออ
เทม บ้านเทมเทมจะสร้างตรงนี้บ้านโลสร้างตรงนู้น
อ่า ครับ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 งั้นตรงนี้แหละ
โลกวางให้ตรงนี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว
เออเออเออโอเคโอเค
ก็ครับของใครก็ของโล
อืม อุ๊ย ครับเกาะก่อนมา เอาเอาเอา
อุ่นอาหารก่อนดีกว่ายังไม่ได้อุ่นเลย
เอา ใส่อย่างนี้
อืม
อ่า ใส่แล้ว มันครับ หินช่าง ช่างก็ไม่เป็น ดูของก็ไม่เป็น อยากได้หินสวยๆนี่ต้องเผาใช่ไหม
อืมใช่ ส่วน
ว่าแต่เราต้องใช้หินอะไรเนี่ย แย่แล้ว
สร้างบ้านจะสร้างยังไงเนี่ย
แป๊บแป๊บสิบหกนาทีแล้วคือยังยังมาดูของเนี่ย
เออนะคนดูดูได้แต่จะดูถึงไหมแค่นั้นแหละ
ยังดูของสร้างอะไร
นินทาคนดู
มาสร้างอะไรหินเพียวๆเนี่ยแหละ ระดับเราแล้ว เริ่มจากพื้นก่อนเนาะ
สร้างประมาณตรงนี
เอาบ้าน้ ใหญ่หรือเล็กดีนะ
ก็ได้
สาม โอ้ยมันห้าแล้วใช่ไหม สาม สอง ห้า สอง สาม สี่ เอ้า
เดี๋ยวปลูกต้นไม้ที่จะใช้ก่อน แต่ไม่รู้จะได้ใช้ไหม
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อยู่ประมาณตรงนี้ก็ได้
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
โดนลักดินอ่ะ ดินโลกตั้งหลายจะแตกหาย
อุ๊ปส์ แต่ทำยังไม่ได้ใช้เลย เอาไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
เอา
ยังไม่อยากได้
คือเราจะไม่มีการแกล้งเผาบ้านกันหรอกใช่ไหม
เอ้าพูดงี้คือคิดหรอแปลว่าอะไร
ก็ ก็แบบคิดเฉยๆว่าแบบเออที่เอาหิน
พูดก็แปลว่าคิดถ้าพูดไม่คิดเธอจะพูดยังไง
โอ้ยเนาะ สงสารคนดูแยกประสาทหูไม่ได้นะ ให้เทปพูดให้จบแล้วค่อยพูดสิ
เขาจะได้ยินเสียงโลเหรอเทมเทมคุยกับผีหรือเปล่า
เชนต้องพูดดังๆไงถึงจะได้ยิน
ก็โลไม่อยากพูดดังๆเทมเห็นอกเห็นใจคนง่วงคนอยากนอนดิ
เออ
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 สร้างบ้านไงดี
ก็แบบคิดว่าเอ้ยสร้างด้วยหินเผื่อเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้จะได้ไม่ไหม้นึกออกปะ
เราอยากสร้างด้วยไม้อะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ถามไงว่าเอ้ยมันจะมีการแกล้งแบบเผาบงเผาบ้านกันหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืมเราก็พูดเฉยๆว่าเราอยากสร้างด้วยไม้
เออ เออ
ถ้าใช้ไม้สีนี้
เราสร้างพื้นกันก่อน
ก็ได้
สองสิ ในบ้าน
เสาไง บ้านก็ต้องมีเสาปะ
เนี่ยอันนี้เริ่มปูพื้นแล้วนะจ๊ะ
อ๋อ ไอ้โต๊ะคราฟมันอันนี้อ่ะ
แต่หินไม่พอไง เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย pickaxe ก็จะพังแล้วเยี่ยมเลย
เก็บเก็บของเก็บของ
ตรงนี้เราก็จะแบบว่า
รอของ
ขอโทษนะ
สร้างมั่ว ทำไร
อุ๊ยเกือบตาย
ทำไมเกือบตายอ่ะ
ตกใจ อุ๊ยยา
เออเออเออ
เกือบตุยเย่บาบาปี้มุทิมุติ
ก็เราพูดใกล้ๆใหม่เองแล้วไง พายฟักทอง
พูดอีกรอบสิ
พายฟักทอง
อ่าพายฟัก
หรืออยากให้แบบพูดใหม่อีกรอบ
ไม่ อะไรพี่
สวัสดีค่ะฟู เฉยๆคือแกล้งคนดูมากเวอร์อะ
สวัสดีครับ
สรุปไม่มีคนดูจบ
สงสาร นั่นแหละไม่เราถึงยังไม่แกล้งใครเพราะเราไม่มีคนดูไง
โอ้ยโต๊ะครับหาย
ปวดแขนอ่ะ
ปวดแขนทำใจซะ
อืม
มันดูไม่สวยเท่าไหร่เลย
ไม่มีหินกลับไปใช้
ไม่จ้า
อะไรเนี่ย
อืมทำทางขึ้นบ้านยังไงดีนะ ไก่กุ๊ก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  กุ๊ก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 โอ้โหทำไมใส่ชุดเกราะอะไรขนาดนั้น
จะมืดแล้ว ป้องกันตัวไงร้อยบาทเราอะ
ใช่ อ๋อ
มอ มอ
อ๋อ
มอมอมอ หรือนี่คือบ้านเลยดี
อืม
เนี่ยทุบทุบวางวางกระจกก็จบแล้วเนี่ย สวยมีสไตล์ไม่เหมือนใครหาที่ไหนไม่ได้สร้างไว้สร้างเสร็จไว้เฮ้ยแต่สมมติถ้าไม่มีคนโหวตเราจะแบบตัดสินกันยังไงดี
เราก็ต้อง
แบบหนึ่งคนที่สร้างสวยสองโอ้ยจะฆ่าตัวเองอีกละ
เราต้องใช้วิธีการตัดสินอย่างเรียบง่ายคือ
ใครสร้างเสร็จก่อนคนนั้นชนะ
ให้ ให้คนอื่นมาดูดิ
อ๋อแล้วใครอะ
คนอื่นไงมาม่านี่ไง
สวยคนละแบบนั่นแหละคือคำตอบ
ปักไฟว่ะเดี๋ยวมอนเกิด สรุปก็เกิดอยู่ดีตรงอื่น ปักปักไว้ก่อน
เอาล่ะ
ปักด้วยแล้วกันนะเทม
ต้นไม้โอ้ไม่มีอุปกรณ์การสร้างเลยอะสร้างกล่องก่อนก็แล้วกันเราจะต้องเก็บของนะเอาไว้เอ้ยอืม เอ้ย เก็บของก่อน อืม ไม้ไม่พอ
ไฟจะหมดอีกละ
ก็ไฟอยู่ในเชนไม่ใช่หรอ
ก็โลให้ในกระเป๋าเทม มันอยู่ในกระเป๋าเทมไง
เอาออกมายังไง
ก็กด แล้วก็นี้
อ่า
เออ
วางเลย
ระวางประมาณเท่าที่เราพอ
อะไรแวบๆแดงๆ ว้าว ซอมบี้กับ
ในถ้ำมี วางไว้ละ แต่มันไม่เจอตันเราไม่อยากเจอกับเจอตัน
อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ
อุ้ย
แม่จ๋า
อุ้ยจะตายอ่ะ
อุ้ยเชนตายแล้ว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 
โลตาย
สติ สติ ว่ายน้ำข้ามฝั่งเร็วเชน
ไม่ทำไมอ่ะ
ก็ ก็ ก็หนีไงถ้าเกิดไม่ไหว
ทำไมอ่ะก็นอนไปดิ
ไม่มี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สติ
ก็ไม่มีเตียง
สติ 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 สติ
นอนดิ
นอนแล้ว เจอวัวก่อนนอนด้วย
เออ เดี๋ยวจ่ายให้
อ้าว ตายเหรอ
อืม
เอ้า
โอ้ยอะไร
เอ้ามันอยู่ไหน
ก็เตรียมปรับเป็นโหมด hard อะใช่ไหมล่ะ
เออ
โอ้ย
เอา ไว้เดี๋ยวค่อยเล่นต่อพรุ่งนี้
เยี่ยมแมวแมวแมว อืม